ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ทุกๆคนเลยครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเลยให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ก็อาจจะลิ้นพันหน่อยนะครับผมร้อนในครับผมลิ้นมันพองอยู่นะฮะ โอเคครับเข้าเรื่องเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญ 25 สตางค์สีทองเหลืองนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับผมพูดไม่ชัดนะครับผมพอดีลิ้นมันพองนะฮะ จะมาพูดถึงเหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2539 นี่หาไม่ได้แล้วนะครับ หายากนะครับ แต่บางคนบอกว่า 4,000 5,000 10,000ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงนะครับผม แต่ว่ามีราคานะครับ หายากครับ มีราคาที่แน่มีราคาครับ แต่ไม่แพงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของเหรียญกันต่อนะฮะ ต่อไปพลิกแผ่นดินหาก็ไม่เจอนะฮะ ไม่แน่ใจเห็นไหม ไม่เห็นป่ะฮะ ถ้าไม่เห็นก็เดี๋ยวใช้กล้องซูมเอานะฮะ ผมเอากล้องซูมเอาดีกว่านะฮะขออนุญาตฮะ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับผม ถ้าใครเจอก็อย่าใช้อย่าทิ้งนะฮะเก็บไว้นะครับผม หาไม่ได้แล้วฮะ มีราคาครับอนาคตมีราคาแพงแน่นอนนะฮะ ไม่ได้มารับซื้อนะครับบอกไว้ก่อนครับ ผมขอขยายนิดนึง นี่นะครับผม เหรียญ25 สตางค์พ.ศ. 2539 ประเทศไทย ด้านหลังก็ประมาณนี้นะ เหรียญมันค่อนข้างจะเก่าเลยนะครับผม ผมไม่กล้าพูดให้เดี๋ยวกลายเป็นภูมิภูอีก พอดีลิ้นมันรัวอยู่นะครับ อดุลยเดชรัชกาลที่9นะฮะด้านหน้าก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอีกแนวหนึ่งนะฮะ ส่วนคลิปไหนที่ผมไม่ได้พูดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม คือที่มาบอกราคาในกลุ่มนักสะสมเขาตั้งราคากันอย่างนั้นนะครับผมไม่ได้มารับซื้อนะครับผม มาแนะนำเฉยๆนะฮะ เอาเป็นว่าเหรียญนี้มีราคาแน่นอนครับแต่จะแพงจะมากก็แล้วแต่นะฮะ ส่วนด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับ พูนโอ้โหตายฮะพูดไม่ชัดผมไม่พูดแล้วนะครับขออภัยด้วยนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ครับ เอาเป็นว่า 4,000 10,000 ไม่ถึงนะครับผมประมาณนี้นะฮะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ข้อมูลก็คร่าวๆนะครับผม เหรียญ 25 สตางค์สีทองเหลืองปีพ.ศ. 2539 ราคาไม่ถึง 4,000 ถึง 10,000 บาทไม่ถึงนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ คร่าวๆนะฮะ หากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก็ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะฮะ และยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยครับ ก็ขอสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับผมไม่ค่อยอยากบรรยายนะครับผมพอดีลิ้นมันพองอยู่นะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับสวัสดีครับ หากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ